สวัสดีค่ะ มีลูกค้าถามเข้ามากันเยอะมากเลยนะคะว่าหากต้องการแก้ไขหรือว่าลบเอกสารที่มีสถานะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว จะต้องทำยังไง เดี๋ยววันนี้เดียมีคำตอบให้ค่ะ พอเข้ามาที่หน้าเอกสารนะคะ ให้เราสังเกตสถานะของเอกสารค่ะ หากสถานะเป็นสีเทาและเขียนว่ารออนุมัติแบบนี้นะคะ สามารถกดเข้าไปแก้ไขเอกสารนะคะ หรือว่าจะทำการลบเอกสารได้เลย โดยการกดที่จุด 3 จุดด้านหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็กดคำว่าลบเอกสารค่ะ ระบบจะ pop up ขึ้นมาเพื่อยืนยันการลบข้อมูลนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าถ้าลบออกไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถนำกลับเข้ามาได้แล้วนะคะสำหรับใบเสนอราคา ใบวางบิล และใบเสร็จรับเงินเนี่ย เราสามารถลบออกระหว่างรายการได้นะคะ แต่ถ้าเป็นใบกำกับภาษีจะไม่สามารถทำได้ เนื่องจากว่าจะมีผลต่อเลขรันเอกสาร อาจจะทำให้ถูกตรวจสอบภายหลังได้นะคะ และอีกคำถามหนึ่งนะคะที่ถูกสอบถามเข้ามาเยอะมากเลยก็คือ หากเรามีการเปิดใบกำกับภาษีไปแล้ว และสถานะของเอกสารใบกำกับภาษีเป็นเปิดใบเสร็จแล้ว แต่ลูกค้าเนี่ยแจ้งว่าต้องการให้แก้ไขรายละเอียดด้านใน เราจะทำยังไงนะคะ วิธีการก็คือ ให้เราเอาเมาส์นะคะไปโฮไว้ที่สัญลักษณ์เอกสารที่เกี่ยวข้องตรงนี้ค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าใบเสร็จเนี่ยถูกเปิดไปแล้ว ให้เรา Copy เลข RE ใบนี้นะคะ แล้วไปค้นหาที่เมนูใบเสร็จรับเงินค่ะ จากนั้นทำการลบใบเสร็จรับเงินใบนี้ออกจากระบบนะคะ หากสถานะเป็นเก็บเงินแล้วให้ทำการกด drop down reset ให้เป็นรอดำเนินการก่อน จึงจะทำการลบเอกสารได้นะคะ จากนั้นกลับไปที่ใบกำกับภาษีใบเดิมนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าสถานะเปิดใบเสร็จแล้วเนี่ยมีลูกศรชี้ลงมา ให้เรากดที่ลูกศรชี้ลง และทำการรีเซ็ตสถานะให้เป็นรอดำเนินการก่อน จึงจะทำการเข้าไปแก้ไขเอกสารรายละเอียดด้านในได้นะคะ เมื่อเราทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว กดปิดหน้าต่าง ก็สามารถส่งใบกำกับภาษีให้ลูกค้าใหม่ได้แล้วค่ะ